สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์ อ่าเวอร์ชันสองหรือ วี สอง นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม เน็ต สองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเดือนหรือว่า สามสิบ วัน เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สองกัน ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยม อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สามกันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิก ใช้งานได้สามสิบวัน หรือว่าหนึ่งเดือน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเก้าสี่เหลี่ยม อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิก ใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่สี่กันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันสี่ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันสี่ สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ห้ากันนะครับ ให้ทุกคนกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่าหนึ่งเดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าห้า สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวที่หกกันนะครับ ของ ทรูมูฟ นะครับ ให้เรากดดอกจันแปดแปด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวนสองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจันแปดแปดแปด สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าห้า สี่เหลี่ยม อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าห้า สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้สามสิบวัน หรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวที่แปดกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจันแปด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่เก้านะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่เก้านะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ หนึ่ง เดือนหรือว่า สามสิบ วันนะครับ สามารถกดสมัครได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้ หนึ่ง เดือนหรือว่าหนึ่งหรือว่า สามสิบ วันนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สิบนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอกจันสี่สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ หนึ่ง วัน หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดอกจันสี่สี่สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ หนึ่ง วันนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หมดเวลาของทางช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองลงแล้วนะครับ อ่าทางทีมงานนะครับ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ